ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ สวัสดีครับ เก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่วัดจุฬามณีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสักการะท้าวเวสสุวรรณกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนนะครับไปไหว้พระกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ทางวัดนะครับก็ จัดให้นะครับพุทธศาสนิกชนนะครับที่มาทำบุญที่วัดนะครับ ได้ ร่วมทำบุญนะครับ ปิดทองนะครับ ลูกนิมิตนะครับ ถือได้ว่า
ฉลองตัวตั้ง
เป็น จุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่คนที่มานะครับในช่วงนี้นะครับ ถือได้ว่ามีโอกาสที่จะได้ทำบุญนะครับ ปิดทองนะครับต่อไปเดี๋ยวผมพาทุกคนนะครับ เข้าไปด้านในนะครับ ไปสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ
สวัสดีค่ะ
เก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะลาทุกคนไปพร้อมกับคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเก่งเรื่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชาชิกายักขคันตา ภัททภูริโตเวสสพุสะพุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ